พิชามนนะครับทองเผือกม หกห้องที่สาม นะครับนาย ธนชากฤษสุดทินนางสาวเกิดสิริ และนางสาวพานิสลา นะธงดำแดงนะครับก็คือนายสุวิจักรนะครับเป็นพี่ม หก พร้อมทั้งขบวนสีทั้งสี่สี นะครับของขบวนดุริยางค์โรงเรียนลาซาล ควบคุมโดยคุณครูอาทรนะครับ กำลังจะมาชิ่งนะครับแปลแถวนะครับเข้ามาขอเสียงปรบมือครับต้อนรับนำขบวนดุริยางค์ ท่านสังเกตผู้นำนะครับผู้นำจะเป็นคนให้สัญญาณนะครับ ครับขบวนดุริยางค์ก็จะเป็นผู้ที่นำนักกีฬาทั้งสี่สี นะครับ ลงประจำพื้นที่ในสนาม และที่ตามมานะครับก็คือขบวนของสีม่วงครับ นะขบวนของสีม่วงนะครับ เป็นพื้นที่เพื่อกล่าวรายงาน นักเรียนลาซาล แสดงความเคารพประธานในพิธี แถว ตรง ครับและในลำดับต่อไป นะครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญภารดาสุริยาเตยสร้อย นะครับประธานจัดการแข่งขันกิตติมศักดิ์นะครับพร้อมกับคุณครูพละศึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นะครับ ได้กล่าวรายงานนะครับต่อท่านประธานในพิธีในวันนี้
กราบเรียน ท่านประธานงานกีฬาสี บาทหลวงเอกรัฐหอมประทุม ผู้อำนวยการ ฝ่ายการศึกษาอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เลขาธิการสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย กระผม ภารดาสุริยาเตยสร้อย ประธานจัดงานการแข่งขันกีฬาสี ของโรงเรียนลาซาล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้สึกซาบซึ้ง ในความกรุณาของท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นเกียรติและกำลังใจ ในพิธีเปิดงานการแข่งขันกีฬาสีภายใน ของโรงเรียนลาซาลในวันนี้ โดยการจัดงานการแข่งขันกีฬาสี คณะกรรมการจัดงานการแข่งขัน มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อโอกาสฉลองโรงเรียนลาซาลครบ หกสิบ ปีการก่อตั้ง สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ได้แสดงออก ทางด้านทักษะการกีฬา และการมีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อส่วนรวม สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ สี่ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียน ได้รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ และการเป็นผู้ตาม ผู้นำผู้ตามที่ดี ห้า เพื่อปลูกฝัง ให้นักเรียนได้ใช้กิจกรรมกีฬา เพื่อเป็นสื่อ ในการรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด
ครับขอสวัสดี ท่านประธานจัดการแข่งขัน คณะผู้บริหาร คณะครูผู้ปกครอง และก็นักเรียนโรงเรียนลาซาลทุกคนนะครับ วันนี้ตั้งใจจะพูดไม่นานนะครับเพราะว่าเห็นท่านประธานจัดการแข่งขัน และก็นักเรียนทุกคนอยู่ในสนาม ซึ่งมีแดดร้อนพอสมควรแล้วกันนะครับ แต่โอกาส หกสิบ ปีที่มาโรงเรียนของลาซาลเนี่ยอยากจะพูดกับนักเรียนคณะผู้บริหารและผู้ปกครองว่า พอเห็นขบวนพาเหรดแล้วเนี่ยก็รู้สึกประทับใจ ประทับใจที่หนึ่งเรามีลูกของภราดาลาซาลเกือบจะทุกสี เรา แห่เราแบกรูปบราเดอร์จอห์นบัพติสต์เดอลาซาล เราไม่ได้แบกรูปของท่านแต่เราแบกจิตรมณ์การศึกษาของท่านไว้ในโรงเรียนของพวกเรา เราแห่แหนรูปของท่านให้สูงเด่นเป็นสง่าก็ต้องการบอกว่าจิตรมณ์ของลาซาลต้องสูงเด่นในโรงเรียนของพวกเรานั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองเห็นพวกเรามีรูปของอดีตอธิการตั้งแต่สมัยแรกจนสมัยปัจจุบัน นั่นแสดงว่าเราเคารพและให้เกียรติผู้มีพระคุณต่อโรงเรียนของพวกเรา พอได้ยินแต่ละสีพูดว่าโรงเรียนของพวกเราเริ่มต้นเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว นักเรียนมีอยู่ สามร้อย คน มีครู สิบเอ็ด ท่าน ผ่านไป หกสิบ ปีจาก สามร้อย คนสู่ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย อันนั้นคือความเจริญก้าวหน้าของพวกเรา อันเนื่องมาจาก หกสิบ ปี เรายึดมั่นในจิตรมณ์ของนักบุญลาซาลและผู้ก่อตั้งและผู้สืบทอดของบราเดอร์ต่างๆที่มาทำงานในโรงเรียนของพวกเรา นั่นคือประการที่สอง ประการที่สามที่รู้สึกประทับใจก็คือเกือบทุกขบวนสี เราจะมี รูป การรักษาไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติที่พระเป็นเจ้าสร้างขึ้นให้กับพวกเรา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสออกสมณสารฉบับล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาชื่อว่า Laudate Deum แปลเป็นไทยว่าขอสรรเสริญพระเป็นเจ้าในสิ่งสร้างต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น และการจัดการศึกษาที่ยูเนสโกเรียกร้องปัจจุบันก็คือการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นั่นหมายความว่าอบรมนักเรียนให้เติบโตขึ้นแล้วอยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับธรรมชาติโดยไม่ทำลายสิ่งสร้างของพระองค์นั่นคือประการที่สาม พ่อก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมแห่งการแข่งขันซึ่งมีอยู่แล้วในโรงเรียนของพวกเราจะเห็นเด่นชัดในวันนี้ยิ่งถี่มากยิ่งขึ้น พ่อขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกีฬาสีและขอให้การดำเนินงานจัดการกีฬาสีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนลาซาลประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วพ่อขอเปิดงานกีฬาสีประจำปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนลาซาลณ บัดนี้
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับบาทหลวงเอกลักษณ์ของประทุมนะครับ พร้อมกับคณะ Brother Sister นะครับ ก็จะลงสู่พื้นที่นี้เพื่อทำการนะครับตัดริบบิ้น ปล่อยป้าย LASALLIAN Games นะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และป้ายนี้จะถูกนะครับ ลอยอยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ นะครับจนกว่ากีฬาสีจะเสร็จสิ้นทั้งสองวัน ครับ ขณะนี้ท่านนะครับ ได้ตัดแล้วครับตอนนี้ป้ายขอทุกคนปรบมือครับแสดงความยินดีครับต้อนรับ LASALLIAN Games นะครับ ลำดับต่อไปคณะกรรมการจัดการแข่งขันจะขออนุญาตประธานในพิธีเบิกตัว นะครับนักกีฬาอาวุโสนะครับกล่าวคำปฏิญาณตน ขอเรียนเชิญนะครับนายสุวิจักรพรหมณีนักเรียนชั้นม หก ห้องที่สี่เป็นผู้แทนนักกีฬาอาวุโส ปัจจุบันเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ของโรงเรียน พร้อมกับนะครับธงทั้งสี่สีนะครับ พิธีการปฏิญาณตนนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในแนวทางของการจัดการแข่งขันกีฬาสมัครเล่นนะครับ ทั้งสี่สีนั้น จะถูกรวมเป็นหนึ่ง นะครับ
ให้นายให้นักกีฬาทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อันแท้จริง
ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แทนนะครับการกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับ หลังจากนี้จะเป็นพิธีการนะครับนำไฟกีฬาสีนะครับขึ้นจุดบนกระถางคบเพลิง ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์นะครับพระพันปีหลวง และปัจจุบันนี้เป็นนักเรียนของโรงเรียนลาซาล นะครับกำลังอบรมเข้าสู่นะครับการคัดเลือกเข้าโรงเรียนเตรียมทหารขอเสียงปรบมือให้กับจักรพัฒน์สิทธิวัฒน์ นะครับนักเรียนชั้นม หก นะครับ เป็นปีสุดท้ายนะครับ เป็นผู้แทนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน ก็จะนำไฟคบเพลิงขอนักเรียนปรบมือครับต้อนรับไฟกีฬาสีนะครับของโรงเรียนลาซาล นะครับที่จะเป็นสัญลักษณ์นะครับบ่งบอกถึงความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการจัดการแข่งขัน นะประกอบเพลงของนะครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ขณะนี้ไฟกำลังถูกจุดขึ้นไปขอเสียงปรบมือต้อนรับไฟกีฬาสีครับ เคลื่อนที่ออกจากพื้นที่นะครับแห่งนี้เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับ นะครับน้องๆนะครับระดับประถมศึกษาตอนปลายนะครับ เหลืองแสดนะครับและเขียวคู่กับม่วงนะครับ และพื้นที่แห่งนี้จะถูกทดแทนโดยนักเรียนในระดับประถมศึกษาตอนปลายนะครับนักเรียนชั้นป สี่ ห้า หก นะแผนกธรรมดานะครับปีนี้ได้รับคัดเลือกเป็นผู้แสดงในปีการศึกษาหน้าก็จะเป็นนักเรียนระดับชั้นนะครับของแผนก เข้มข้นหรือ intensive นะครับก็จะเป็นคิวของการแสดงการบริหารในพิธีเปิด นะเช่นเดียวกัน
ทดสอบ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่สีและขบวนดุริยางค์โรงเรียนลาซาลนะครับ
ทดสอบ
เดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ชมการแสดงการบริหารชุดสุดท้ายนะครับของวันนี้ในพิธีเปิดงานกีฬาสี เสียงที่ได้ยินคือเสียงน้องๆระดับประถมนะครับเพลงลาซาลหกสิบปีนะครับ และในลำดับต่อไปนี้ นะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับของบริเวณประรำพิธีแห่งนี้คือผู้แทนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายจากแสดงกายบริหารประกอบดนตรีในโอกาสเปิดงานกีฬา